เขาก็คือ BMW iX ค่ะทุกคน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาพร้อมกับธีมนี่เลยค่ะ แดงทองนะคะ ซึ่งถูกใจสาวกไอรอนแมนแน่ ๆ เป็นสปอร์ต เอส ยู วี ที่เอ็มมองว่าแรงมาก ๆ เลยค่ะ เพราะ top speed เขาทำได้ถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทุกคน ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะ สามารถทำได้ที่ สี่จุดหก วินาที ยอดมากถือว่าแรงมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็อยู่กับเอมอีกหนึ่งวันค่ะ ซึ่งวันนี้พิเศษมาก ๆ เลยค่ะ อย่างที่เอมเคยบอกนะคะ ตามสัญญาว่าเอมจะพามาเจอกับรถรุ่นเจ๋ง ๆ หรือรถรุ่นใหม่ ๆ ที่ทางเรานะคะ ได้มีโอกาสติดตั้งฟิล์มใสกันรอยค่ะ และคันนี้ค่ะเขาก็คือ BMW iX ค่ะทุกคน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และจะบอกว่าคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นสปอร์ต เอส ยู วี ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นแรก ๆ ของโลกเลยอ่ะและคันนี้เขาก็เป็นหนึ่งใน ยี่สิบ คันแรกที่นำเข้ามาจำหน่ายในเมืองไทยค่ะ และพิเศษไปกว่านั้นค่ะ เพราะว่าเราคือที่แรกและที่เดียวในโลกนะตอนนี้ค่ะ ที่มี pattern สำเร็จรูปครบทุกจุดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บน BMW iX ค่ะ เดี๋ยวเอมจะพามาดูรอบคันกัน พร้อมทั้งบอกว่าวันนี้เนี่ยเขามีอะไรพิเศษ BMW iX คันนี้นะคะก็มาพร้อมกับธีมนี่เลยค่ะ แดงทองนะคะ ซึ่งถูกใจสาวกไอรอนแมนแน่ ๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเอมค่ะ เพราะว่าโหดูแล้วเท่สวยงามมาก ๆ นะคะ อย่างที่เอมบอกค่ะว่า BMW iX คันนี้นะคะ เขาก็เป็นรถขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือได้ว่าเป็น gen ใหม่ของรถไฟฟ้า BMW เลย เพราะว่ารถยนต์คันนี้ถูกออกแบบมาให้มีความมินิมอลมากๆ มินิมอลยังไงไปเดี๋ยวเอมพาเดินดูรอบคัน เริ่มกันที่จุดแรกค่ะ จะบอกว่าไฟหน้าเนี่ยเขาออกแบบดีไซน์ออกมานะคะ ให้มีความโฉบเฉี่ยวและมินิมอลนะคะ ก็คือมีขนาดเล็กอ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นคิ้วๆเนาะน่ารักอ่ะอ่า BMW iX ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับ Shine Technology ค่ะ Shine Technology นะคะก็คือการที่ BMW เนี่ยเขาได้ฝังเทคโนโลยีเนี่ยไว้กับ part ของรถยนต์หลาย ๆ จุดมากอ่าถ้ามองผ่านๆเนี่ยก็จะไม่เห็นเลยว่ามีกล้องอยู่ตรงนี้นะคะ ช่วยในการขับเคลื่อนอัตโนมัตินะคะ หรือว่าช่วยในการมองเห็นเวลาขับรถนั่นเอง นี่ด้วยการที่รถยนต์คันนี้นะคะ เขาขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็นี่ค่ะ ซ่อนเป็นที่ใส่น้ำยาเช็ดกระจกเนาะแบบปัดกระจกทำความสะอาดกระจกบานหน้านะคะ ไว้ตรงนี้ก็สามารถเปิดใส่เข้าไปได้ ตรงนี้ค่ะกระจังหน้าออกแบบเพื่อให้รู้ว่าคุณกำลังขับรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่นั่นเองเป็น iconic BMW เลยเนาะซึ่งตรงนี้เขาก็จะฝังเซ็นเซอร์เอาไว้นะคะ ภายในอ่ะเป็น glass แบบนี้ซึ่งจะบอกว่าตัว glass ตัวนี้มีความพิเศษด้วยนะ ถึงตรงนี้นะคะ อย่างที่เห็นค่ะ มีความแบบปอดฉบเฉี่ยวมาก ๆ ค่ะ BMW iX ตัวนี้นะคะ ล้อแม็กมีขนาด ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ และจะบอกว่าไม่ใช่ธรรมดานะคะ ล้อแม็กชิ้นนี้นะคะ เขาได้ออกแบบมาเพื่อช่วยในเรื่อง Aerodynamic อีกด้วย BMW iX ตัวนี้เนี่ย เป็น Sport เอส ยู วี ที่เอ็มมองว่าแรงมาก ๆ เลยค่ะ เพราะ Top Speed เขาทำได้ถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทุกคน ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะ สามารถทำได้ที่ สี่จุดหก วินาที ยอดมากถือว่าแรงมาก ๆ ค่ะ เป็นรถ Sport เอส ยู วี ที่แรงมาก ๆ คันหนึ่งเลย เรามาดูข้าง ๆ กันค่ะ กระจกก็คือมินิมอลอีกแล้วนะคะ ก็มีเส้นสายที่สวยงามมาก เอ็มชอบที่สุดของรถคันนี้ก็คือนี่ค่ะที่จับประตูแนบไปกับตัวรถเลย แทบจะน้อยมากเลยนะคะณตอนนี้เนาะกระจกข้างๆ ก็จะเป็นแบบ frameless นะคะ สวยเนาะสปอร์ต สวยงามหรูหรามากๆป่ะเดี๋ยวเราดูข้างในกัน และทุกคนคะตอนนี้เอมก็เข้ามาอยู่ภายใน BMW iX คันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ จะบอกว่านอกจากดีไซน์ด้านนอกที่ออกแบบมาให้มินิมอลและถูกใจสาวก Iron Man แล้วนะ ด้านในเนี่ยเขายังเรียกว่าออกแบบมาเพื่อความถูกใจของคุณแม่บ้านอีกด้วยนะคะ ด้วยความหรูหราอันนี้ค่ะ นี่ก็คือค่ะทุกคนปุ่ม iDrive นะคะที่ทำจากคริสตัล Swarovski นั่นเอง นอกจากปุ่ม iDrive ตัวนี้นะคะ อยากจะบอกว่าเขายังมีตรงนี้ค่ะ ปุ่มปรับตัวเบาะนะคะ แล้วก็ปุ่ม Memory Seat ตรงนี้นะคะ เป็น Swarovski เหมือนกันทุกคน คือได้ใจไปเต็มๆ ด้านนอกได้ใจคุณพ่อบ้านด้านในเอาใจคนนั่งด้วยเหมือนกันนะคะ และตรงนี้ค่ะ ถ้านั่งอยู่ตรงนี้ก็จะรู้สึกว่าเหมือนนั่งอยู่ living room เขาจะเป็นเหมือนจอ display เนาะ information display ตัวนี้ก็จะเป็นในลักษณะโค้งเข้าหาคนขับ เอื้อต่อการแบบมองมากในการขับขี่เนาะเวลาบางทีเราขับรถคนเดียว เราก็จะแบบเฮ้ยดูง่ายขึ้นด้วยความโค้งเข้าหาเราเหมือนเขาออกแบบโดยใช้สไตล์ของ living room มากกว่าการขับรถป่ะเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันดีกว่าว่ายังไงบ้าง และตอนนี้เราก็อยู่ด้านหลัง BMW iX ตัวนี้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าทุกอย่างมีความมินิมอลมากทั้งรอบคันเลย ด้านหลังก็มินิมอลสุดๆ ก็คือในตัวไฟด้านท้ายของรถยนต์คันนี้นะคะ ก็จะมีความเล็กแบบนี้ ซึ่งสปอร์ตและดู มินิมอล น่ารัก เมื่อเป็นรถยนต์ขับเคลื่อนไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นั่นเอง เขาก็อำนวยความสะดวกมาให้ทุกคนนะคะ มีทั้งแบบ เอ ซี และ ดี ซี ซึ่งสามารถชาร์จไฟที่บ้านได้ หรือเป็นหัวแบบ ถ้าพูดง่ายๆก็คือ fast charge อะเนาะที่สถานีชาร์จแบตเตอรี่สาธารณะ ซึ่งไฮไลท์ค่ะทุกคน เมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มเนี่ยระยะทางที่เขาสามารถทำได้เนี่ยสูงถึง หกร้อยสามสิบ กิโลเมตรเลย เรียกได้ว่าขับครั้งเดียวชาร์จไฟครั้งเดียวเนี่ยไปได้ถึงภาคใต้เลยนะคะ ถ้าตามมาตรฐานเนี่ยหกร้อยสามสิบ กิโลเมตรเนี่ยถือว่าเยอะมากจริงๆนี่ค่ะ นี่ก็คือฟีเจอร์แล้วก็ภาพรวมทั้งหมดของ BMW iX ตัวนี้นะคะ และที่เห็น BMW iX ตัวนี้มีความเงาใสมากๆ เพราะว่า BMW iX คันนี้ค่ะ เขาติดตั้งฟิล์มใสกันรอยกับทาง Magnus Pro นั่นเองอ่ะซึ่งใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาติดต่อสอบถามหรือดูงานติดตั้งเนี่ย ก็เข้ามาติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่า BMW iX คันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคันแรกและคันเดียวในโลกที่ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยทุกจุดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งเหมือนเดิมค่ะ ครั้งหน้าเอมจะพาทุกคนไปเจอรถยนต์เจ๋งๆ คันไหนอีกก็รอติดตามนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย